สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ดับสนิทนะครับผมสูตรดับสนิทหลัก10ล่างนะครับผมสูตรที่1นะครับสูตรที่1นะครับเป็นเลขดับหลัก10ล่างที่ดับสนิทนะครับผมก็16มีนา62นะครับเป็นสถิติตั้งต้นนะครับรวมทั้งหมด45งวดนะครับยังไม่หลุดนะครับหรือว่าอาจจะหลุดงวดนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ทราบได้ว่า ตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับผมก็ สรุปแล้วสถิติย้อนหลังนะครับ14 งวดย้อนหลังผมจะทำเป็นแนวนะครับแนวทางย้อนหลังผมจะทำ14 งวด14 งวดนะครับผมแนวทางที่ผมทำให้ดูนะ14 งวดย้อนหลังนะครับก็ผมจะให้สูตรเข้าไปนะครับผมจะให้สูตรไปแล้วก็ลองไปทำย้อนหลังดูนะครับ45 งวดนะครับลองดูนะครับลองทำดูนะแต่ในเบื้องต้นผมจะทำให้ นะครับ14 งวดนะครับ10ล่างแค่นั้นเอง10ล่างนะครับเนี่ย ใช้10ล่างแล้วก็บวก2คงที่นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับนี่คือดับสนิทดับสนิท10ล่างนะครับผม นะครับ ใช้10ล่าง10ล่างนะครับ บวก2คงที่ นะครับในส่วนของ10ล่างดับสนิทนะครับ1กันยานะครับ82เป็น10ใน0เป็นเลขดับออก98หลัก10เป็นเลข9เอ้ยหลัก10เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มานะครับ ผมจะสปีดเลยนะ16กันยานะครับ92 11ได้1เป็นเลขดับออก57หลัก10เป็นเลข5เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มานะครับผม1ตุลานะครับผม52เป็น7ได้7เป็นเลขดับออก5 9หลัก10เป็นเลข5เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มานะครับผมวันที่1 16ตุลานะครับผม52เป็น7ใน7เป็นเลขดับออก38หลัก10เป็นเลข3เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มานะครับผมแล้วก็วันที่1พฤศจิก32เป็น5ได้5เป็นเลขดับออก40หลัก10เป็นเลข4เลขดับเป็นเลข5 5ดับ5ไม่มานะครับผมวันที่16พฤศจิกนะครับ42เป็น6ได้6เป็นเลขดับออก46หลัก10เป็นเลข4เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มานะครับผมวันที่1ธันวานะครับผม42เป็น6ได้6เป็นเลขดับออก84หลัก10เป็นเลข8เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มานะครับผมวันที่16ธันวา82เป็น10ใน0เป็นเลขดับออก70หลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มาวันที่30ธันวานะครับ72เป็น9ใน9เป็นเลขดับออก19หลักหน่วยหลัก10นะเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มานะครับวันที่17มกรานะครับ12เป็น3ได้3เป็นเลขดับออก15หลัก10เป็นเลข1เลขดับเป็นเลข3 3ดับ 3 ไม่มานะครับผมแล้วก็วันที่ 1 กุมภานะครับ1 2 เป็น 3 ได้ 3 เป็นเลขดับออก9 7 หลัก 10 เป็นเลข 9 เลขดับเป็นเลข 3 3 ดับ 3 ไม่มานะครับวันที่ 16 กุมภา9 2 เป็น 11 ได้ 1 เป็นเลขดับนะครับผมออก 3 9 หลัก 10 เป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 1 1 ดับ 1 ไม่มานะครับผมแล้วก็วันที่ 1 มีนานะครับผม3 2 เป็น 5 ได้ 5 เป็นเลขดับออก 7 3 หลัก 10 เป็นเลข 7 เลขดับเป็นเลข 5 นะครับผมเลขดับเป็นเลข 5 นะ 5 ดับ 5 ไม่มา ในส่วนของ 16 มีนาก็จะเป็น 7 2 เป็น 9 ได้ 9 เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ ดูจากสถิติแล้วนะครับก็ยาวเลยนะยาวเลยอาจจะหลุดงวดนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ ก็ยัง confirm ว่าน่าจะดับสนิทนะครับผม ในส่วนของคลิปนี้ก็ลอง นำสูตรไปใช้ดูนะ หลัก10ล่างเท่านั้นเองนะครับ10ล่างก็คือบวก2คงที่แค่นั้นเองนี่คือดับสนิทยาวๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับก็สำหรับวันนี้คลิปนี้เจอกันคลิปหน้า10ล่างสูตรที่2สวัสดีครับ